ใช่มันจะเป็นรหัส V 42 ml แม่จ๋านะ V 42 ml แม่
มาเริ่มเลยค่ะแม่ นี่กั๊กยีนนะคะ
นี่ มันจะเป็นการแบบการออกแฟร์แม่จ๋านะเนี่ยได้หมดยิงชายได้หมดตัวนี้นะแม่บอกเลยพี่
พี่เต๋หนูได้ตัวงานปักมาเลยค่ะ
อุ้ย สวยเลยแม่จ๋าดูของแนน
มันดูแรงนะพอแบบมันปักขึ้นมาเธอเฮ้ยเลิศเลิศเลิศ
ถูกต้อง
จับมงจับเม็ดได้หมดแม่ คือกั๊กอะปกติงานมันดูแบบดูมีอะไรอยู่แล้วอะเธอเป็น item ที่ควรมีติดร้านนะแม่แล้วเป็นกั๊กยีนอีก
เบลเซอร์ แม่เบลเซอร์สั้นมีก้อนเดียวหมดเกลี้ยงเลยแม่จ๋านะนี่หมดเกลี้ยงเลย
เลิศเลิศเลิศ
ไม่ได้เปิดเด้อแม่เราเปิดจองแต่9:30 นเนาะ
อ่ะใช่ค่ะ
เออ
ไปนี่ออกของนะเธอ
สวยมากแนน
ปึ้งเอาไปขายคู่กับงานในร้านได้เลยอะเธอหรือว่าบางคนอะเวลาเขาไปแคมปิ้งกันนะพี่เต๋เขาชอบใส่กั๊กกันนะเธอ
ใช่แม่จ๋านะ
นี่
ไปว่าสมวนในรถไลน์ได้เลยแม่จ๋า
ตัวนี้ใส่ตัวเดียวก็ได้นะเธอแล้วก็ใส่ของด้านในได้หมดแม่สวยพี่เต๋
ดู อุ๊ยเก๋มากไปวงไปคลับก็มีแม่จ๋าตัวนี้เนาะพี่คือจับแมทได้เลยแล้วเนาะ
อ่ะใช่ แม่นี้ใหม่ป้ายห้อยแต่งคอมาค่ะ โคตรสวย
สวยๆแม่ซื้อตัวที่ตกปักมาติดก็ได้เลย
เออได้
เออทำแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ DIY
DIY
เพิ่มเติมอะไรเงี้ยแม่มันดูแบบว่ามีอะไรหน่อย
ถ้ายีนพอ DIY ปุ๊บงานดูแพงขึ้นเลยหรือว่าใครจะขายเฉยๆแบบนี้ก็ได้นะใหม่ป้ายห้อยมาค่ะสวยมากพี่ออน
เออ
นี่ ไว้เถอะรถเวอร์
นี่แพ้ 059B ก้อนเล็กเป็นไง ที่จะได้เช็คกันเมื่อวาน อ๋อยังมีอยู่ใช่ไหม 059B ก้อนเล็กทานตะวันยังมีนะแม่ยังมีนะมันหลุดมาแม่จ๋านะหนูเช็คละเนาะ
สวยมากเลยเธอ
ป้ายเจป้ายเจไม่มีกำหนดเข้าเลยแม่จ๋านะป้ายเจยังเด้อ
ว้ายพี่เต๋อันนี้สีโคตรสวยแล้วเขาแต่งแบบเนี้ยอย่างนี้มาตัวโรโซรี่มาติดเพิ่มเติมได้เลย
อุ้ย มันเก๋
คลิปออกคลิปอ่ะ
จริงเออคนเดี๋ยวนี้นิยมใส่แบบกั๊กอีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เยอะขึ้นแม่จ๋านะนี่
มันจับ match ได้หมดแต่เธอต้องความว่าเป็นสีอยู่แล้วแม่
แล้วมันได้หลากหลายแบบเออแมทเสื้อยืดก็ได้เธอนะ
match ได้หลากหลาย แขนยาวเสื้อแขนยาว
ได้หมดเออนะ
หรือว่าใส่ตัวเดียวแล้วก็ใส่กบด้านใน
ถูกต้อง
ได้หมดแม่
ได้เหมือนกันนี่จ๋านะ
อู้เธอ
นี่
น่าสนใจมาก
ตู้ต่อไปเดี๋ยวเราแจ้งหน้าเพจนะแม่จ๋าหนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตู้ต่อไปจะเป็นป้ายไหนเด้อ
ไว้ปึ้งนะแม่อันนี้แต่งสกรีนมาค่ะอู้เธอ
อุ้ยสวยเลยเนี่ย ออกแนวแฟร์เลยแม่จ๋านะตัวนี้
โคตรใหม่
นี่กันแดดหมดเกลี้ยงเลยพี่กันแดดหมดเกลี้ยงเลยแม่จ๋านะ
เฮ้ยสวยมากเลย
งานไหนก็หมดไปเนี่ยแม่บอกเลยนะหนูเศร้าหนูจะร้องไห้ละ
ปึ้ง ฉ่ำเวอร์
นี่แม่ดูไปนะตัวนี้น้อยเนาะกั๊กยีนของป้าตะวันแม่จ๋านะอันนี้ก็งานแรร์เธอใครสนใจตัวนี้แม่ยกก้อน80 โลนะงานกั๊กยีนแบบนี้เลยอีพี่
อ่ะ
เอาไปเลยนะแม่
ยังไง
2,900 บาทน้องแนน
พี่เต๋ 2,900 บาทเท่านั้นแม่หนูนึกว่าโคตรข้าวมันจะถูกกว่าเธอ
เออ
งานมาโคตรดี
2,900แม่จ๋าเป็นกั๊กยีนอย่างนี้เลยพี่
มันขายหลักร้อยได้เลยอะกั๊กแบบเนี้ย
ถูกแล้วเป็นยีนแบบยีนดีๆแน่นๆเลย
อ่ะใช่
นี่ดูนะ
ไม่ใช่ยีนบางกองเก่งนะ
เออ
เนื้อยีนผ้าแน่ๆ detail มาฉ่ำหลากหลาย
ใช่ ทรงมาดีแล้วก็ไม่จุกจิก
อ่ะใช่
ไม่จุกจิกแม่จ๋านะตัวนี้เออคัดง่ายๆได้เลยพี่ใครจะเอาตัวนี้ยกก้อนก้อนรีวิวยังไงต้องแนน
โห ก้อนรีวิวมีส่วนลดให้อีก300ดังนั้นก้อนรีวิวไม่เอาไปแค่ 2,600 บาทค่ะ
เออก้อนรีวิว2,600นี่จ๋าใครจะเอาก้อนนี้สอเสือ16ได้เลย
ใครจะเอา สอเสือ16มาเอาไปเติมร้านหรือว่าบางคนเอาไป DIY ต่อแบบแต่งเทนโตอ่ะ
บางคนเอาไปคัดขายส่ง
อ่ะใช่
คัดขายส่งได้แม่จ๋านะสอเสือ16ก้อนรีวิวแม่ F ได้เลยนะกักยีนกักยีนแม่จ๋าดู
โคตรสวย เปิ้งโอ้โหถ้า DIY ต่อก็ขาย200-300ได้เลยอะ
ถูกต้องพี่
คน DIY ต่อเห็นเขาชอบไลฟ์สดขายกันเธอเห็นส่ง
จริง
paint สีแต่งสกรีนเพิ่มเติม
ถูก ซื้อสกรีนมาติดข้างหลัง
โอ้ได้
สกรีนข้างหลังอะไรกันเลยนะนี่เอาเด้อใครจะเอาแม่ก้อนไหนก็ยะก็ได้เลย
แม่ใครจะเอาก้อนใหม่ไปเปิดรุ่นเองรหัส TW V42ml เดี๋ยวค้างให้รหัสยาวนิดหนึ่ง
TW V 42 ml แม่จ๋า 2,900โคตรจุกราคานี้
มา ชอบแบบไหนจัดแบบนั้นบางคนที่บ้านคือไม่เหลือพื้นที่แล้วนะก็จัดก้อนใหม่ไปแม่
ถูก
สวยมากเป็นยีนที่โคตรสะอาดด้วย สามารถรีดกับพร้อมขายได้เลย
จริงเลยนะแล้วมันเหมือน feel แบบว่าพวกงานเป็นแบรนด์เขาชอบทำอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่
นี่เอียมกระโปรงยิงยาวเปิดไหมไม่น้อยนะ ได้นะอยากดูไหมล่ะแม่นะวันนี้ดูกะยิงยาวอยู่แล้วแม่จ๋านะ
เนี่ยเปิ้งด้วยความเป็นงานเนื้อยีนแน่นกับแม่กระดุมอะไรของเขามาแน่เลยอะไรโคตรดี
ถูกต้อง
สวยอ่ะ feel ของก็ลดนะเธอแล้วมันขายได้ทั้งชายทั้งหญิงนะแม่
จริงแน่ ถูกต้องเถอะนะ
อย่างผู้ชายแบบออกทริปเอาแล้วใส่กั๊กยีนไปเป็นทีมคือทำออกปะเลิศเวอร์
จริง
ไม่ทีมทริปสิ
ออกคลิป
ออกทริปออกทริป
เฮ้ยออกคลิปแน่นะนี่ใครจะเอาเรื่องแม่จ๋านะ2,900ก้อนรีวิว2,600นะก้อนรีวิวสอเสือ16แม่จ๋านะก้อนใหม่ TW V 42 ml
ถูกต้องค่ะแล้วพี่เก๋ตัวนี้โคตรเท่อะไรมาพร้อมจัดเต็ม
เก๋เวอร์
อันนี้สิคอนนะแม่ อันนี้แต่งเบลมาด้วยโอ้ตัวนี้โคตรเท่อะ
สวยเธอ
นี่ เวอร์ ดีเนาะดูเนาะเนี่ยเปิ้ง
มาดูต่อรีบจบตัวนี้ให้เอาไปทำต่อนะรีบจบได้เลยเขาขายกันตัว100 กว่าบาท 200เก๋
มันราคาได้ งงนะราคานี้อะเธอ
จริงๆหนูว่าอยากใส่แบบนี้มากเลยแม่จ๋าแต่ว่ามันหาซื้อยากถ้าไม่มีคนขายแม่จ๋านะ
ใช่ไหม เนี่ยเปิ้ง อย่างนี้คนดีอะ
เก๋อะ
คือแบบไปแคมปิ้ง
ดูดิ
อุ้ยได้ได้ได้เนี่ยแม่แบบนี้ก็ได้คุณแม่
ถูกต้องแม่จ๋านะ เลิศเลยพี่นะใครจะเอาไปจัดได้เลยแม่กั๊กอีนของป้าทานตะวันแม่จ๋านะ
เฮ้ยพี่เต๋ตัวนี้โคตรเท่แต่งหลายกระเป๋ามา
โอเคแบบลายกระเป๋านี้ก็เป็นคนนิยมชอบ
อ่ะใช่ใช่ที่แบบไปตกปลากันนะเธอ
ไอ้นี่นะตกปลาแล้วเนี่ยนะตกกุ้งได้ไหม
ได้ได้ได้เธอ
นะตกหลุมรักได้ไหม ขึ้นไม่ไหว
นี่ไว้เดี๋ยวหนูทยอยเก็บสักครู่นะแม่ อันนี้แต่งผ้าต่อมาค่ะสวยมาก ไว้นี่แต่งสีชมพูมาเธอเลิศเวอร์แบรนด์เลยตัวนี้แม่
มาแม่เดี๋ยวดูต่อ ยินชายให้
อ่ะ ยีนชายช่วงนี้ลูกค้าก็เอกันเยอะเหมือนกันแม่
ถูกต้องเลย
แบรนด์เลย